ครับเชิญท่านปริญญาครับ ขออนุญาตตามลำดับนะครับมีรายชื่ออยู่แล้วครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาครับผมปริญญา วงษ์เชิดขวัญนะครับ คือ สิ่งที่เราเห็นมาโดยตลอดนะครับว่าในการเลือกคณะกรรมาธิการนะครับเราคือต้องยอมรับครับท่านพิสิทธิ์ก็เป็นท่านสวคุณภาพท่านหนึ่งครับทั้งด้านกฎหมายด้วยแล้วก็คณิตศาสตร์ต่างๆด้วยครับแต่สิ่งที่ทางผมยังไม่เห็นพ้องส่วนหนึ่งนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยในการคัดเลือกเนี่ยผ่านกระบวนการในตัววิปวุฒิเองก็ตามถ้าท่าน อยากเปิดเผยความบริสุทธิ์ใจจริงๆนะครับจริงๆแล้วอยากให้พี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปจัดดูการจัดการประชุมด้วยเลยครับว่าวิปวุฒิเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเพราะว่า หลายๆครั้งนะครับสวหลายๆคนที่มีคุณภาพแบบทางท่านกมลรอดคล้ายนะครับ ขออนุญาตที่เอ่ยนามนะครับท่านก็บอกครับว่าสวทุกท่านนะครับเป็นสวคุณภาพ ตอนนี้เราเหลือ199คนทุกคนมีคุณภาพมีความสามารถของแต่ละคนแต่ละด้าน แต่สิ่งที่วิปวุฒิทำณตอนนี้ท่านกำลังดูถูกสวคนอื่นๆที่ไม่เคยมีโอกาสได้เข้าไปทำงานด้านนี้บ้างเลยครับ ผมคนหนึ่งครับผมคงไม่ไปกล่าวอ้างคนอื่นนะครับผมก็ไม่โง่นะครับ ผมก็มีความสามารถเช่นเดียวกันนะครับ แต่ท่านเคยหันมาเหลียวมองผมบ้างไหมครับ แล้วผมก็เชื่อว่าเพื่อนสมาชิกหลายๆคนก็ไม่โง่เหมือนกันนะครับ แต่ทุกวันนี้ท่านทำเหมือนว่าทางวิปวุฒิเองเนี่ยท่านทำเหมือนว่าพวกเราโง่เลยครับ เราเหลือคนฉลาดในสภากันแค่ไม่กี่สิบคนที่เหลือมันโง่กันหมดเลยเหรอครับท่าน คือทำงานด้วยความจริงใจด้วยความเต็มใจอย่างแท้จริงแต่สิ่งที่ท่านกระทำกันอยู่ณตอนนี้ท่านรวบรวมอำนาจควบคุมอำนาจเบ็ดเสร็จอยู่ในมือท่านทุกๆครั้งใช่ครับการเลือกต่างๆมาจากการเลือกคะแนนเสียงข้างมากเรายอมรับในสิ่งนี้นะครับวันนี้ผมไม่มีเสียงข้างมากหรอกครับผมจะเดินไป200คนไปเดินบอกทุกท่านครับกรุณาเลือกหน่อยครับท่านก็ไม่ทำตามผมหรอกครับเพราะผมคงไม่ได้เป็น คนที่มีคุณภาพในสายตาท่านขนาดนั้นท่านลองต้องฝากท่านประธานครับ เรามีกระบวนการในการประเมิน กรรมาธิการไหมครับประธานกรรมาธิการทุกๆกรรมเลยครับประเมินเลยครับประเมินโดยให้ฝ่ายเลขาประเมินด้วยครับเชื่อเลยครับว่าจะต้องมีถูกร้องเรียนกันมาบ้างว่าประธานไม่ได้คุณภาพ สิ่งนี้ไม่ได้พูดกล่าวว่าท่านประธานกมลรอดคายของผมนะครับท่านเป็น นักปราชญ์ทางด้านการศึกษาที่มีคุณภาพคนหนึ่งนะครับรับรองครับเป็นที่ยอมรับแต่ที่เหลืออีก20กรรมาธิการครับท่านลองไปดูดิครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ผมท้าเลยครับท่านทำระบบกระบวนการนี้ครับแล้วท่านจะได้เห็นตัวเลขมันออกมาเลยครับจากข้อมูลจริงครับว่าใครที่ไม่ คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่แต่ไม่เคยใส่ใจเพื่อนพี่น้องสวด้วยกันเลยดูถูกเหมือนว่าสวไม่มีสิทธิ์ไม่มีอำนาจไม่มีความสามารถเท่าท่านกันหรอครับทุกคนเก่งเหมือนกันนะครับแต่แค่โอกาสยังไม่มาถึงวันนี้พวกท่านมีโอกาสแต่ท่านทำตัวเหมือนดูถูกคนอื่นเขา วันหนึ่งนะครับถ้าท่านขาดโอกาสนี้ไป คงไม่มีใครอยากดูถูกท่านหรอกครับก็ให้ท่านได้รับผลที่ท่านกระทำไปแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
ครับเชิญท่าน